การเป็นผู้ให้ ถ้าหากว่าบางครั้งฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากเกินไป ก็อาจจะมีผลร้ายกลับมาถ้าใจเราไม่เข้มแข็งพอ การที่มีเสียงชม กับการที่มีเสียงชัง ทั้งสองเสียง เสียงชมก็ดีไป แต่เสียงชัง อาจจะเป็นเครื่องบั่นทอนทำให้กำลังใจที่จะเป็นผู้ให้ต่อไปอาจจะถดถอยลง แต่ถ้าใจเราเข้มแข็งพอ ก็ถือว่าการวิพากษ์วิจารณ์จะเป็นการนำมาต่อยอด และเป็นการนำมาเติมเต็มในส่วนที่บกพร่อง แต่วันนี้ถ้ายังไม่เข้มแข็งพอ การเป็นผู้ให้ที่ปลอดภัยที่สุด คือรู้ใจตัวเองและเทียบเคียงกับหลักมาตรฐานศีลธรรมและกฎหมายบ้านเมืองว่าไม่ผิดทั้งสองประการแล้ว จงเป็นผู้ให้ทำไปให้เต็มที่ และจะมีใครชื่นชมหรือวิพากษ์วิจารณ์ ไม่จำเป็นไม่ยินดีที่จะรับฟัง ขอเพียงเป็นผู้ให้ จะปลอดภัยกว่า ในการที่จะเป็นผู้ให้ต่อไปอย่างที่มีกำลังใจ